สวัสดีครับ กลับมาพบกับไอเพชรยนต์อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูสต็อกรถเข้าใหม่ของเรานะครับ สดๆร้อนๆวันนี้เลยนะครับ ว่าจะมีรถรุ่นไหนนะครับ ราคาเท่าไหร่ยังไงนะครับ ใครที่กำลังตามหารถรุ่นไหนอยู่นะครับ จะต้องถูกใจแน่นอนนะครับ เพราะตอนนี้นะครับมีรถเข้ามาแล้วนะครับ ใครที่ดูรถไว้มองรถไว้นะครับ เข้ามาชมที่นี่ก่อนนะครับ สภาพเข้าใหม่สดนะครับ สวยขนาดไหนเดิมขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ เดี๋ยวผมมาเริ่มที่คันแรกกันก่อนนะครับ คันนี้เป็นกระบะแคปนะครับนิสสันนาวาร่า เอ็น พี สามร้อยนะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย เทอร์โบคันนี้นะครับ คันนี้นะครับได้เป็นปี สองพันสิบเก้า สีส้มสวยๆ อย่างนี้เลยนะครับ ไมล์หลักหมื่นนะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้นะครับ กระบะผ่อนไม่ถึงผ่อนประมาณ แปดพัน บาทนะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ รีบติดต่อทักเข้ามาเลย ข้อมูลรายละเอียดยังไงนะครับโทรมาได้ที่ด้านลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีทางแอดมินนะครับหรือเซลล์ติดต่อกลับไปเพื่อให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสำหรับรถใหม่คันนี้นะครับ อยากได้รูปเพิ่มเติมนะครับ อยากได้ดูเครื่องยนต์นะครับ อยากให้รีวิวให้แบบสดๆนะครับ เดี๋ยวเราจัดให้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมพาดูคร่าวๆกันก่อนนะครับสำหรับรถที่มาใหม่นะครับ มาดูที่คันต่อไปเลยนะครับ คันนี้เป็นอันติสนะครับสีเทานะครับ หายากมากนะครับสีนี้นะครับ คันนี้นะครับได้เป็นปี สองพันสิบหก นะครับปี สองพันสิบหก นะครับมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วด้วยนะครับแล้วก็ไฟหน้านะครับเป็นมัลตินะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่ง อ่า สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับอันติสปี สิบหก นะครับไมล์อยู่หลักแสนนะครับไมล์อยู่หลักแสนเท่านั้นนะครับหลักแสนกลางๆนะครับคันนี้นะครับถือว่าวิ่งน้อยนะครับไม่เยอะนะครับใครที่กำลังหาอันติสสีนี้อยู่นะครับราคาเพียงเท่านี้นะครับผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน บาทเท่านั้นนะครับถูกใจแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับใครที่เป็นแฟนคลับนะครับอของอันติสนะครับแล้วกำลังหาสีนี้อยู่นะครับห้ามพลาดเลยนะครับสีนี้หายากมากนะครับมาเดี๋ยวผมมาดูที่คันต่อไปดีกว่า นะครับคันนี้นะครับเป็นโตโยต้ายาริสนะครับโตโยต้ายาริสสีขาวมุกแบบนี้เลยนะครับเข้ามาแล้วนะครับใครที่กำลังหายาริสสีขาวอยู่นะครับหายากมากนะครับสำหรับสีนี้นะครับได้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับราคาคันนี้อยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับโทรเข้ามาสอบถามที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับโทรเข้ามาสอบถามที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีทางแอดมินหรือเซลล์ติดต่อกลับไปให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับใครคิดว่าออกรถไม่ได้นะครับบอกเลยโทรเข้ามาปรึกษาฟรีนะครับทางเราให้รับคำปรึกษาฟรีไม่เสียตังค์นะครับแม้แต่ค่าโทรศัพท์นะครับเราจะเป็นฝ่ายโทรกลับไปหาเองด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับสาวๆน่าจะชอบแน่นอนนะครับสำหรับอีโก้คาร์คันนี้ประหยัดน้ำมันนะครับใครที่หาสีนี้อยู่นะครับสีขาวมุกนะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนเพียงเดือนละ เจ็ดพัน บาทนะครับคันนี้นะครับด่วนเลยนะครับมีมาแล้วนะครับมีคันเดียวด้วยนะครับสีนี้ได้เข้ามาแล้วด้วยนะครับมาเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ คันนี้นะครับเป็นอัลติสนะครับปี สองพันสิบห้า นะครับปี สองพันสิบห้า นะครับเป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับราคา สามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับคันนี้ได้เป็นสีบรอนซ์นะครับสีบรอนซ์สวยๆแบบนี้เลยนะครับสภาพสดๆทุกคันนะครับยังไม่ได้อาบน้ำน้องเขาเลยนะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดด้านนอกด้านในเลยนะครับบอดี้ยังเดิมยังใหม่แบบนี้เลยนะครับถือว่าสวยมากนะครับสวยมากนะครับรถนี่ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับเราแทบจะไม่ต้องเก็บงานเลยนะครับมาทำความสะอาดก็ตั้งขายได้เลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูอีกคันนะครับคันนี้ก็เพิ่งเข้ามาแตะร้านวันนี้เลยนะครับทางเซลล์นะครับให้ทางสนใจกับคันนี้มากนะครับเพราะมีลูกค้ากำลังหาอยู่นะครับค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Honda Jazz สีขาวมุกคันนี้นะครับสีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยนะครับคันนี้นะครับไมล์เพียง หนึ่งแสน นะครับไมล์ หนึ่งแสน ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับไม่แรงนะครับตัวนี้เป็นตัวรองนะครับเป็นตัวรองนะครับบอกเลยคันนี้สวยครับอ่ามีไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับสวยงามดีไซน์สวยนะครับไฟหน้าเป็นอ่ามัลตินะครับและคันนี้ก็สวยมากนะครับสวยมากนะครับ นี่คือรถสภาพสดๆที่เพิ่งเข้ามานะครับวันนี้เลยนะครับยังไม่ได้เก็บรายละเอียดหรืออะไรเลยนะครับยังบอดี้นะครับเดิมแท้มาจากอ่าร้านเลยนะครับคันนี้นะครับสวยมากนะครับสวยมากใครที่หาอยู่นะครับบอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนเราการันตีนะครับด้วยคุณภาพของทางเพชรยนต์เรานะครับใครที่หาอยู่นะครับรุ่นนี้ด่วนเลยนะครับ Honda Jazz นะครับ Honda Jazz ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับที่ผมพาดูสต็อกรถเข้าใหม่นะครับถ้าใครสนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับหรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับรถทั้งหมดนะครับจอดอยู่สำนักงานใหญ่นะครับกรุงเทพมินบุรีนะครับซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับหรือจะเป็นสาขาที่สองของเราก็แวะเข้าไปดูได้นะครับอยู่หน้าปากซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะครับที่ช่องหลักของเรานะครับกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับห้ามลืมนะครับเพราะว่าจะไม่ได้จะได้ไม่พลาดข่าวสารรายละเอียดต่างๆนะครับที่เราลงที่เราแชร์เรียวๆให้ดูกันนะครับไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดนะครับหรือคลิปรถเข้าใหม่ทั้งหลายนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ